สำหรับ EP นี้นะคะวันนี้เราพาทุกคนมาที่งาน
เจดีย์ปากน้ำนะฮะที่จังหวัดสมุทรปราการครับนี่ดูดิแมงดาเวลากินนี่แบบ
แพ้ไหมล่ะ
โอ้โหดู
แพ้เธอกินอย่างนี้เลยเหรอ
มันหอมมากนะฮะดูดิครับ
กินได้เลยเหรอคะไอตัวนี้อ่ะ
อร่อยมาก
ทั้งปีขายแค่12วันที่งานนี้เท่านั้นเลย
มาจัด
ต้องมาปีหน้าที่นี่เหมือนกัน
โอเคไซส์
นี่นะครับอร่อย
แมงอีนูน
เก็บเปลือกก่อน
อ๋อไม่แก่เลือกเยอะเลย
อ้าวต้องแกะเปลือกก่อนแกะก่อน
ครับผม
ไม่ทันแล้ว
มันเปรี้ยว
เลยเลยนะวางได้เลยครับ เล่นได้นะ
สำหรับ EP นี้นะคะวันนี้เราพาทุกคนมาที่งาน
เจดีย์ปากน้ำนะฮะที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
ใช่แล้วค่ะงานนี้จะมีทั้งหมด12วัน12คืนนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่14พฤศจิกายนค่ะ
และสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะฮะลงสถานีปากน้ำ X14 กับ 6 นะฮะแล้วมาเดินงานนี้ได้เลย
ลุยเลย
ยาวเหยียดมากเอาเราไปลุยดีกว่าก่อนไปนะฮะกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อนำไปสู่800,000 sub นะฮะอย่าลืมนะคนละไลค์คนละแชร์นะครับและคอมเมนต์มาด้วยครับไปลุยกันดีกว่าของกินเยอะมากนะครับ
เราร้านแรกของเรานะคะป่าอุ้มกุ้งอบวุ้นเส้นสถานบูลิม
เป็นหนึ่งเรื่องรสชาตินะฮะเรามาลุยกันดีกว่า
นี่ เขาจะทำทีละ
มา หม้อทีละหม้อเลยนี่ป๋าเลยใช่ไหมครับกำลังทำอยู่เลยเปล่าหรือไงฮะ
หม้อ
เผาค่ะ
อ๋อมาอุ้มอยู่นี่โอเคมาสวัสดีครับ
อ๋อป่าอุ้ม
ค่ะ
โอเคโอเคมาเอานี่ฮะ
ปูก้อน
เอาปูก้อนอบวุ้นเส้นครับที่หนึ่ง โอเคมีบัตรคิวให้นะสั่งแล้ว
120 130
ขาดบาทหนึ่งเปล่าวะอ๋อที่ไหน2 บาทโอเค150 บาทครบพอดีครับตาไม่ดีนี่ค่ะ
เรื่องเงินไว้ใจฉัน
เอาปูอย่างเดียวฮะ
จริงเธอเอาเงินทั้งหมดเธอมาเก็บไว้กับฉันไหม เพราะว่า
ไม่ได้ เอาเงินทั้งหมดเลยเหรอ <laughs> อยู่บาทเดียวอะ ทั้งหมดให้ไปเลยมีเหลืออยู่บาทเดียวที่ร้านนี้นะครับจะมีเป็นปูนะปูก้อนแล้วก็เป็นกุ้งขาวแล้วก็เป็นปลาหมึกนะฮะมี3อย่างอบวุ้นเส้น
ปูก้อน สามารถเลือกได้นี่วุ้นเส้นดูวุ้นเส้นเขา
เนี่ยแล้ววุ้นเส้นเขาคลุกซอสอยู่น่ากินมากเลยดูดิเนี่ยทีเด็ดอยู่ซอสข้างล่างนี่แน่นอนเลย โอ้โหแล้วใส่หม้อไป ดูกรุบมาก
อ๋อกุ้ง4ตัวนะ
ใช่ พริกไทยเครื่องต่างๆลง คล่องแคล่วมากนี่น้ำซุปด้วย
ต้องมีนิดนึง เขาบอกว่าร้านนี้ใน1ปีขายแค่12วันหมายถึง12วันตรงนี้หรือตอนทุกที่เลย
ตลอดทุกที่ไม่ขายเลยค่ะขายงานปากน้ำที่เดียว
เอาเฮ้ยต้องมานะปีละครั้งเท่านั้นเอา
ปีละครั้งขายที่นี่ที่เดียวทั้งปีขายแค่12วันที่งานนี้เท่านั้นเลย
มา
ใจต้องมาปีหน้าที่นี่เหมือนกัน
จัด โอเคถูกใจมาปีหน้าที่นี่เหมือนกันงั้นปีนี้เรารอดแล้ว
แต่งานนี้มีมาถึงวันที่14 พฤศจิกายนก็ยังมากันทันนะคะ
ครับก็รีบๆมากัน ครับ เปิดไฟเลยเปิดได้เลย นี่ฮะ
โอ้โหแล้วดูควัน
โอ้โหคือเส้นแบบดูนุ่มละมุนมาก
แล้ววันดีเป็นผู้เสียสละเสมอนะคะให้โอป้ากินก่อน
อ้าว
มันร้อนอ่ะ
กินก่อนเท่าแก่เย็นก่อน
มันร้อนอ่ะ
ดูควัน
เฮ้ยเขามีน้ำจิ้มเปล่า
โอ้โห น้ำจิ้ม
มันมีน้ำจิ้มให้ไหมคะ
มีแต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำจิ้มไงกินเปล่าๆก่อนเลย
ไม่มี โอ้
นี่ฮะ
แต่น้ำจิ้มเขาเป็นอะไรอ่ะน้ำจิ้มเป็นอะไรเอ่ยอ๋อเป็นซีฟู้ด
เฮ้ย ซีฟู้ด จะบอกว่าหอมน้ำมันงามากๆ ป้อนไหม เวลาไล่ผีใช่ไหมเป่าฟู่ฟู่อย่างเงี้ยลุยครับ
คนดูเขาจะไม่เข้าใจเรานะ พูดถึงน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็มานะคะ
อร่อยมากเลย โอ้ที่รักอย่างอร่อยเลย
แต่มันร้อนเอาฉันจุ่มในน้ำจิ้มมันก็จะร้อนน้อยลงไหม
เอาเธอเอาปูก้อนไหมหรือเอาอะไร
ไม่ฉันอยากกินเส้น
ได้
ถ้าใครติดตามเพจเรามาหลายๆคลิปนะคะจะเห็นรู้ว่าวิดีชอบกินเส้นกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เฮ้ยอร่อยมาก อร่อยเลย อย่างดี
อร่อยและเขาขายแค่ ปีละ
12 วันเท่านั้นนะฮะ
12 วันน่ะ
ลุยครับ ดีมากเลย อร่อยมากๆเลยครับ
อร่อยค่ะ เส้นเขาไม่เละนะ
ใช่เส้นดีอ่ะ
อ๋อถ้าเราสั่งแบบปูเขาจะมีกุ้งมาให้ด้วยเหรอ
ไม่เขาแถมให้เรา
อ๋อเขาแถม
เขาพิเศษให้เรา ที่รักกลับมาก่อน <laughs> กลับมาก่อนเฮ้ยเด็ดจริงอ่ะ ให้เธอชิมปูได้ไปกัน
อร่อย
อร่อยมากเอา มาตามไม่ผิดหวังร้านนี้อร่อยจริงเด็ดจริง
ปลาเราเหลือไปเห็นปลาส้มแล้วเราจะไปลุยปลาส้ม
ครับเดี๋ยวไปต่อไป มา
และเราเห็นแบบนี้คือ ต้องหยุดเลยปลาส้มจีน
คือจะบอกว่าน้ำลายไหลอ่ะ
มีปลาจีน
นี่ของกำนันจุนค่ะ
แล้ว
ของกำนันจุนฮะย่อนี้
ของกำนันจุน
มันมีแบบทอดเสร็จแล้วเป็นตัวชิ้นๆใช่ไหมฮะเป็นเนื้อ
แล้วก็ซื้อกลับ
อันนี้ค่ะ
กับแบบนี้คือทอดใหม่ได้เลยอ่ะเอาแบบนี้เลือกเป็นชิ้นๆแล้วทอดเลยดีกว่า
อันนี้ต่างกันไหมคะสองอย่าง
เลือกได้เลยค่ะ
มันเหมือนกันไหมปลาชนิดเดียวกัน
อันนี้ส่วนไหน
อันนี้ปลาเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็นฝั่งเนื้อค่ะ
อันนี้ ฝั่งเนื้ออันนี้ฝั่งติดกระดูกเอาฝั่งเนื้อดีกว่ามา
ไม่เป็นไร
นี่คำนี้เราแพ้เลย
ไม่แต่เราจะชิมอันนี้ก่อนไหม
ได้ชิมได้เลยค่ะ
เธอชิมเลย
เอาไหมเธอ
ชิมเลยชิมเลย
นี่ไง
ชิมเลยค่ะ
ชิมเธอชิมให้ไว้ดีชิมครับผมเลือกเนื้อก่อน
แต่เธอบังฉันอยู่อ่ะ
ได้เลยค่ะ
ที่หลังอ้อมมาหน่อยครับจะเลือกปลาครับ
โอ้โหท่า
เลือกปลานะฮะต้องย่อนิดนึงใส่ย่อ โอ้โหชอบมากเลย ปลาส้มขายยังไงอ่ะ
ชอบมากถ้ามางานแบบนี้ต้องกินปลาส้ม
อันนี้เดี๋ยวเราคิดแค่300แล้วก็แถมต่างหาก
โอเค ได้ครับอ่ะ
วางไว้นี่ก็ได้ค่ะ
โอเคฮะ อร่อยไหมอร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
ไม่เปรี้ยวมาก
น้ำเปรี้ยวแน่นอน เรามี4ชิ้นนะฮะเราชิ้นหนึ่งมาชิมก่อน คือจะบอกว่าเนื้อมันแบบโอ้โหทอดแบบนี่
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยนี่ดูเนื้อ
โอ้
โอ้โหควัน กินปลาส้มต้องระวังก้างด้วยนะฮะเพราะเป็นปลาจีนก้างจะเยอะนิดนึงแต่เวลาหมักเนี่ยเนื้อมันอร่อยมาก
ไม่แต่ว่าก้างมันชิ้นใหญ่ใช่ไหมมันก็เอาออกง่าย
ใช่ก้าง ใช่ พูดถึงก้างใหญ่แล้วถึงไก่ย่างเลย
กินเลยค่ะกินเลยกินเลย
เล็มๆหน่อยไหม
เธอกินเลยเธอกินเลย
รักฉันจังเลยรักฉันตลอดเลย
อยากให้เธอกินของร้อนๆ
ความรักที่ร้อนแรงมากปากเย็นแน่นอนมาลุยฮะ
เป็นไง
อ๋อ
ร้อนเหรอ
โอ้ร้อนอร่อยมาก อร่อย ร้อน
ฉันทำเองฉันทำเอง
ที่รักไปแล้วตรงก้างทำไมครับเอามันบนนี่ดิ
อ้าวเหรอตอนนั้นคือก้างเหรอ
นี่เนื้ออร่อย
เอ
เดี๋ยวนะเอาก้างออกให้ก่อน อ่ะมีหิมดู
มีอีก
โอเค
หมดยัง
หมดละอร่อยมากอร่อยมากเลยพี่เอ้ยอร่อยมากกินได้แล้วค่ะ อ่ะป้อนเถอะมั่ง
อ๋อ
ไม่เผ็ดหรอกอ้ำดู
เหรอ
จริง พอแล้วสงสารเมียไม่อยากแกล้ง เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นอร่อยเนาะ อร่อยมากครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อดีกว่าเราฝากพี่เขาไว้ก่อนเนาะเอาไว้ให้มันเย็นแล้วค่อยแพ็คมันจะกรอบๆกลับไปที่บ้านคืนนี้เด็ดแน่นอน
มาร้านนี้นะคะเขาบอกว่าน้ำพริกแมงดาแท้จาก
น้ำพริกแมงดาแท้ๆจังหวัดอุทัยธานี
อุทัยธานี
หอมมากเลย
เฮ้ยต้องแท้แล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธออย่าเพิ่ง
มันหอมมาก มีหัวแมงดาอยู่ด้วยนี่ดูดิแมงดาเวลากินนี่แบบ
แท้ไหมล่ะ
โอ้โหดู
แท้เธอกินอย่างนี้เลยเหรอ
มันหอมมากนะฮะดูดิครับ
กินได้เลยเหรอคะไอตัวนี้อ่ะ
อร่อยมากต้องเปิดใจให้แมงดาแล้วรู้ว่าชอบมากินหน่อยมา เราเปิดใจดูไหม เนื้ออร่อยมาก
ไม่เอาฉันไม่กินเผ็ด
อย่างดีเลยอ่ะมันแล้วนัวแล้วหอมแมงดามาก
ฉันยังลึกไม่พอ
นี่หอยดองมา
ว้าวอ่ะ
ชอบมากเลยอาหารแบบนี้ มันเป็นอาหารคู่กองถ่ายนะ
เส้นนี้มันคือขิงเหรอไม่ใช่หอม
ขิงครับขิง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 
ขิง
ไม่ใช่แครอทนะฮะแค่สีส้มๆมาเรามาลุยกันครับ
แล้วความสีส้มมันเพราะอะไร ปลาร้าเหรอ
น้ำดองหอย
น้ำดองหอยจะสีนี้ อ๋อน้ำดอง
อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยมาก อย่างได้ดิ
หอยตัวใหญ่อยู่นะตัวเต่งเลยอ่ะโอ้
อย่างดีเลยลุยครับ
อ๋อกินแก้มผักด้วย
กินแก้มนี้ป่ะ อ๋อ ไม่ใช่ละถูกใจป้าเขาเลยอ่ะ ซื้อกลับคู่เลยเด็ดมาก
อ่ะอย่างละหนึ่งใช่ไหมลุงออสน้ำพริกแมงดานะคะจากอุทัยธานี
ใช่ ฝากใส่ถุงกลับเข้าไปหนะครับผมซื้อนี่แหละ
ปกติอยู่ที่อุทัยธานีเหรอคะ อ๋อแต่ว่ามางานนี้ อ๋อไป
งานนี้มาทุกปี
มันญี่ปุ่นไหมคะ
มันญี่ปุ่นมาผมขอชิมหน่อยอ่ะมันญี่ปุ่น
ว้าว ของโปรดว่าดีเลยแต่เรากัดทั้งเปลือกเลยไหมคะ
อ่ะ กัดเลยทั้งเปลือกครับพวกนี้
และ กัดทั้งเปลือกและสติกเกอร์เลยเนาะ
ป้านุ่มมากแล้วหวานมากเลย
นุ่มจริง
อร่อย
เราไปทำเองจะนุ่มอย่างนี้ไหมหรือว่าป้านึ่งให้แล้ว
ใช่ไหม
อ๋อมันอยู่ที่พันธุ์ด้วยเพราะปกติเราจะเจอบางที่มันแข็งอ่ะ
แล้วอยู่ที่การทำด้วยแหละ ต้องให้เครดิต รู้ไหมผมลืมไปเลยว่ามันมีเมนูนี้อยู่จนมาเดินเนี่ยเพราะก่อนกองถ่ายชอบมี
ฉันน่ะชี้ให้เธอ
ก็ใช่นะครับฉันลืมไปเลยไง
เมื่อกี้ฉันเป็นคนชี้เลยว่านี่น้ำพริก
ครับดีใจด้วยขอบคุณมากครับ จะกินเปลือกไปแล้วจะกินนี่อยู่แล้ว
เอาสุกกินจริง อ๋อแต่เกอร์ออกก่อนนะคะแต่เปลือกมันกินได้แหละเขาล้างแล้ว
อร่อยมาก แล้วก็หอยด้วยฮะเท่าไหร่ฮะราคา หอยด้วยอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราช้อปปิ้งร้านนี้เสร็จเราไปร้านต่อไปกัน อุ้ยเลยอุ้ยเลย เอาตับนะฮะน่ากินมากเลยขอชิมเลยได้ไหม
ตับทอดกับข้าวเหนียวร้อนๆเลย
ชิมเลย เฮียกรหมูทอดพระรามห้า
หมูทอดพระรามห้า
รายการลิ้นติดโปรแล้วก็แซ่บพาซ่าและครัวคุณต๋อยไปมาครบๆช่อง3ล้วนๆเลยแจ๋วจังมาเรามากินตับทอดหน่อยดีกว่าอยากกินเขามีหลายอย่างเลยนะมีปีกไก่มีกระดูกอ่อนมี3ชั้น
หมูทอด
มีหมูเส้นแล้วก็มีตับ
อุ้ยอยากกินหมูเส้นด้วยอ่ะ
เอาไหมหมูเส้นได้ไหมเอาไปอย่างเอาไปหมูเส้นไปด้วยก็ได้น่ากินมาก
ฉันชิมเส้นนี้ได้ไหม
ชิมเลย บอกแล้วอย่ารีบ ร้อนไหมนั่นได้อยู่เนาะ
อร่อย อร่อยอ่ะ
เอามาป้อน อร่อยมาก
อร่อย โอ้
โหโคตรอร่อยเลย
แย่แล้ว อร่อยมาก
หมูดีมาก เป็นมาแล้วมาดูตับกันดีกว่า โอเคฮะตับนะครับ ใส่น้ำจิ้ม ฉ่ำๆแบบนี้เลยมา เอาไว้ดีจัน
จัง
ลุยครับ อร่อยมาก
มันนุ่ม
บ้าบอ
มันไม่แข็งเลย มันไม่แข็ง
ได้ อร่อยมากเลยบ้าบอมาก เฮ้ยร้านนี้อร่อยจริงเด็ดตับกลมกล่อมมาก
อร่อยนุ่มไม่ขม
ตับละมุนมากเลยอ่ะ
อร่อย
รสชาติดี
โหชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะคะฉันน้ำเต็มปากเลย
ตับไก่อย่างดีเลยอ่ะลุยฮะ
เลิศมากเอาข้าวเหนียวด้วยเนี่ย
แล้วข้าวห่อหมกเขาเพิ่งมาดูความนุ่มดิ
หอมมาก
นุ่มสุดๆละเอียดมากอันนี้เป็นห่อหมกอะไรฮะ ห่อหมกจุ้งอาจจะชิมร้อนนะร้อนนะค่อยๆนะครับ เป่าดูก่อน
อันจะป้อนเธอ <laughs> ทำไมล่ะทำไมอ่ะพอจะสวีทก็อย่างเงี้ย <laughs>
เธออยากมีผัวใหม่เหรอใจคอทำด้วยอะไรมาร้อนไหมร้อนไหมชิมก่อน
นี่ ไม่อยากมีใหม่อยากมีเพิ่ม
เอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจ แต่มันก็ดวงอาภัพนี่แหละเมียก็ไม่ค่อยรัก จะหาผัวใหม่เอามาชิมหน่อย
มันรู้ว่าหายร้อนแล้ว
อร่อยมากเลยนุ่มมาก เฮ้ยดีมากห่อหมก
นุ่มจริง โอ้งานนี้มีแต่ของอร่อยนะ
โอ้ ฮะ
ของเด็ดของดังเขามาอยู่ที่นี่
ห่อหมกมันนุ่มมากโคตรรสเลย แจ๋วดูดิเด้ดิ้นได้ด้วยอ่ะ
นายฉันช่วยเธอเอาพริกใช่ไหม
เอาใส่พริกมา พริกมา
อ่ะ
โอเค ผมครับดูฮะ ขอบคุณมากอร่อยมากเลย
เท่าไหร่นะ
น้ำปลาโอเคเฮ้ยทำเก่งมาก
อ่ะ แล้วร้านข้างๆเขาเห็นว่าเราอาจจะแซบอยู่นะคะเขาก็เลยให้น้ำอันนี้มาใครเคยกินบ้างลูกชกน้ำใบเตย
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่อันนี้สองโอ้ขอบคุณมากครับผมโอนให้
มันหวานนะแต่มันแบบหวานกำลังดีแล้วมันหอมมากหอมใบเตยอ่ะ ชอบความใช้เชือกน่ารัก
สแก นไหนได้ฮะ เอายางตาแตกแล้วงูนี่ฉกกันแล้วเนี่ย
โอนไปแล้วนะคะ 20,000
ร้อย อย่างดีร้านนี้ แวะทุกร้าน
ใบเตยร้านข้างๆให้มาเขาบอกหอมมันหนึบ
นี่ไงมาที่หน้าร้านเขาสิ เนี่ยลูกชกมันเป็นของพังงาใช่ไหม
30 ปีออกลูกครั้งเดียวอุ้ยจริงเหรอต้นหนึ่ง30 ปีถึงจะออกลูกทีแล้วก็ต้นก็ตายไปเลย
อร่อยอ่ะ
อ้าวเหรอ
มันหอมใบเตยด้วยใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันคล้ายๆลูกชิดใช่ไหมฮะผมขอชิมหน่อยได้ไหมอยากชิม
นั่นไงอยู่ในแก้วเธอ
มันดูดยังดูดไม่โดนไงอ๋อไม่เป็นไรผมกินอย่างนี้เลยก็ได้อย่างนี้เลยก็ได้ครับเห็นแล้วมา ลูกชกจะเป็นเม็ดกลมๆคล้ายๆลูกชิดนะฮะเล็กๆแบบนี้
อ๋อเขามีช้อนให้เธอนี่ไงสีเขียว
อร่อย อร่อยมากเลยครับ
มันนุ่ม
นุ่มมากดื่มมาก
มันไม่
เอาชี้เป้าร้านนี้เลย
ลูกชกน้องไอเดีย
ลูกชก เฮ้ยของดีลองดูนะฮะอร่อยร้านนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ของกินหายาก
ถ่ายรูปไหมครับ
ประโยชน์ของเขามันมีด้วยนะไม่ใช่ลูกชิดไม่ใช่ลูกจากไม่ใช่ลูกลาน
เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในให้ไหมมา
แก้ร้อนในหวานน้อยแต่หวานน้อยจริงชุ่มคอไฟเบอร์สูง
ครับมาเช็คมาถ่ายรูปกัน
อ่ะฉันโปรโมท
อ๋อสุดยอดเลย
ฉันพูดสรรพคุณเขาอยู่จ้ะ
ช่วยกันทำมาหากินนะมาขอบคุณครับ
โอ้โห นี่มันมหากรรมแล้วล่ะ
ปลาทังก้า เอาหน่อยอ่ะปลาทังก้าน่ากินมากเลย มีหลากหลายแมลงมาก โหจิ้งโก่ง เพียบ
มันมีอะไรบ้างให้ดูให้เดี๋ยว
อ้าวดูไซส์
อันนี้นะครับอร่อย
ปลาทังก้าด้วย
ใช่อันนี้ฉันถือแก้วให้เธอ
ของโปรดเลยขอบคุณครับถือแก้วหน่อยโอเคมา
แล้วฉัน
แมงอีนูน
ดูแล้ว
อร่อยนะ
เก็บเปลือกก่อน
หอมไม่แก่เลือกเคี้ยวเลย
อ้าวต้องแกะเปลือกก่อนแกะก่อน
นี่รถด่วนครับผม
ไม่ทันละ ปังก้าอย่างเดียว
อันนี้อะไรนะคะ
ตั๊กแตนนา
ตั๊กแตนนาแล้วอันนี้ตั๊กแตนอะไรเอ่ย
ปลาทังก้านี้
ร้านก้าครับ
ตั๊กแตนใหญ่
สุดเลยครับผม
นี่อันนี้สุดยอดด้วงสาคู
ด้วงสาคู
the best the best เฮ้ยแล้วมันหอมสดมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
ค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ของ
โอ้
คุณลูกค้าค่ะวันนี้ทานแมลงทอดกันหรือยังคะ
ซื้อปลาลังก้ากลับครับขอบคุณครับ
ร้านเขาชื่อของแปลกที่แดกได้
ซื้อกินถูกปากซื้อปากถูกใจแมลงทอดกินกับอะไรก็อร่อย
เออ เฮ้ อร่อยมาก
ด้านนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เธอเอาอะไรปลาทังก้านี่ฉันเงินอยู่เนี่ย
ปลาลังก้าครับ
ทานแมลงทอดกันหรือยังคะ
เนี่ย เท่าไหร่จ๊ะ
50ครับ
ขอบคุณครับ
ซื้อกินถูกปากซื้อปากถูกใจ
นั่นไงเขาทอดอยู่ข้างหลังนู้น
เออโอ้โหนั่นไง
แมลงทอดกินกับ
สวัสดีคร
เขายังไม่ได้ตั้งัเลยอ่ะ
บ ขอบคุณครับ นานไหม
นี่ตะลิงปิง
โอเคนะที่บัตรเรียบร้อยนะครับพี่พร้อมกันนะ
ได้ครับ
ไอ้ตะลิงปิงใช่ไหมคะ
เตรียมตัวจ้านั่งก่อนได้นะครับ
โอ้โห
เดินวนดูก็เดี๋ยววนกลับมา
โอ้ย แย่แล้ว
A few moments later.
เรียบร้อยนะครับนะคุณน้องได้ไหมครับเล่นได้จ้ะ
โทษหลบเขายัง
โอ้โหหั่นคล่องมาก
ขอบคุณครับ ครับ
มะม่วงสดๆเลยยังอยู่ที่ต้นอยู่เลย
เล่นได้
เปรี้ยวแน่นอน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
หนึ่งวางนะครับนะก็มานั่งก่อนได้
บอก
โหโปรมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่นะนั่งกันได้เลยครับไปกันต่อ
เออ สุดยอดครับ
กะปิแบบ
หมายเลข7
เข้มข้น ไม่ใส่น้ำไม่ผสมแป้งกะปิที่แท้กะปิใต้
เบอร์7
และอันนี้คือตะลิงปิงโคตรเปรี้ยว เจอกับกะปิแบบนี้
เบอร์ 7
ไม่แต่โอป้ากินเปรี้ยวนะเพราะจริงมันเปรี้ยวกว่ามะม่วงเบาอีก
เบอร์7
อร่อยมาก โอ้โห
เบอร์7
บ้าบอใช่ไหม
บ้าบอมากน้ำลายระเบิดในปากเลยอ่ะ
เบอร์7เหลือกันได้นะนั่งกันได้เลยจ้า
โอ้โห มามะม่วงเบา
เชิญเดินตัวเข้ามาก่อนได้ครับ นะจ๊ะเลขที่ออกนะครับเข้ามานั่งก่อนได้นะคุณพี่เป็นหมายเลข
อร่อยมาก
พริกเกลือเรา
ครับนะเบอร์1
ตะลิงปิงโคตรดีเลย
หมายเลข 1เบอร์
กินมาก
มันก็เปรี้ยวเหมือนกันนะ
1 เชิญได้เลยนะนั่งกันได้เลยจ้าหมายเลข
ลายไหลมากเลย
เธอกัดครึ่งไหมเธอกินทั้งอันเลยเหรอมันเปรี้ยว
เบอร์1นะวางได้เลยครับ เล่นได้นะนั่งกันได้เลยจ้านะครับไปกันต่อ
ต้องตื่น
เบอร์ 20
แต่ว่า
ขนลุกเลย
น้ำฉ่ำมาก
โอ้ย น้ำลายไหล เดือดมาก
ว่าไงครับนั่งกันได้ครับ
เมนูนี้เขาเดือดเลย
7นะไปต่อ
อ่ะ พอไปร้านอื่นต่อดีกว่าป่ะ
เบอร์ 3
เลยต่อ
กี่ร้อยล้านลูกคะเนี่ย
โอ้โห
มาเองเลยเหรอคะ
500 หวี
500 หวีใช่ครับมาลุยหน่อย500หวีเอามาถ่ายอินเสิร์ตกล้วยหน่อย
วันนี้วันแรกเนอะ
กล้วยปิ้งถ่านหินลาวาน้ำจิ้มฉ่ำๆ
กล้วยปิ้งเฉยฉ่ำแฉะฮะ
ฮะ
เชื่อเขา
จริงเหรอ
นี่ไงกล้วยปิ้งเฉยฉ่ำแฉะ
อ่ะได้สิ
แล้วน้ำจิ้มต่างๆของเขานะฮะโอ้มีใส่ลูกลานใส่ข้าวโพดมีหลายรสชาติเลยอ่ะ
ลำไยดั้งเดิมมีหลายรส
มีแห้วมีเผือก โอ้โหดูราดน้ำแล้วแบบน้ำฉ่ำมาก
วันนี้ก็มะพร้าวอ่ะใส่มะพร้าวก็จะใส่มะพร้าวข้างบนเหรอ
ใช่อ้าวนี่เขาราดน้ำลงไปโอ้โห
ฉ่ำจริงๆ
จริงฮะ อ๋อนี่ตักเนื้อลำไยใส่แบบนี้เลย
อ๋อลำไยก็ top ได้ลำไยเลย
โอ้ อ๋อแล้วก็ไม่มีรสชาติเพราะเอาไปผสมหน่อยแล้วแล้วก็ top ได้แบบนี้ ขออนุญาตชิมเลยครับมาโอเคเอาไว้ดีให้เมียจัดกันเลยอันนี้
ทำไม
ของโปรดนางเนี่ยกล้วยปิ้งแบบนี้ เอาชิมครับ
นี่ เอายัง
โอ้โหนี่ลำไยติดมาด้วย
จัน
ลุยครับ
เธอพูดว่าจันหรือยัง
พูดแล้วรู้ยังไง คนละคำก็ได้ มาจานมา จาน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 จา
มันไม่พร้อมกันน่ะ
น ต้องมันเหรอปะอร่อยมาก น้ำดีมากเลย มันไม่เข้มเกินไปมันก็กินได้เล่นๆเลย
ไม่หวานเกิน มันมีความเค็มๆนิดนึงเนาะ
อร่อยอ่ะเด็ด
กินลำไยหน่อย
มันเข้ากันเนาะ
ใช่
จะเล่น
ดีงาม500หวีหมดแน่นอน
มันจำได้ร้านนี้
เท่าไหร่ไม่จ่ายตังค์เขา
เท่าไหร่ครับจ่ายตังค์ครับ
ไม่เอาค่ะ
จริงเหรอฮะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ครับอันนี้50 บาทครับอุ้ยราคาดี
โอ้ดูไซส์
เฮ้ย ดีมาก
big jumbo
เอาเลือกหน่อยเลือกหน่อย สักหน่อยอย่าผ่านแล้วอย่าผ่านเลย
จะเคี้ยวหนวดนี้ยังไง
มาจัดไป4 ไม้ เขาบอกน้ำจิ้มแซ่บเนาะ
ครับ
โอเคครับ4 ไม้ฮะ
รับรองคุณภาพครับ
ครับเชื่อครับ
อร่อยครับให้ด่าเมีย
ด่าเมียพี่ใช่ไหมไม่ใช่เมียผม <laughs> พี่ครับแล้วนี่ไข่ไงครับ
อันนั้น200ครับ
เอา100ฮะมาให้ผมหน่อย100จัดมาหน่อย เอาย่างเลยชุมจิ้มแล้วย่าง
เอาสุกมากไหมครับพี่
เอาสุกไม่มากครับ เอาฉ่ำๆกรุบๆ มาอันนี้มาเลยกันเลย อันนี้หมึกสายเป็นแบบ เรียกว่าลวกอะไรฮะอันนี้ เหมือนกับลวกกับซีอิ๊วดำนะฮะมาชิมก่อนเลย
อ่ะเราชิมก่อนฉันได้กินหนวดฉันลองกินหนวด
จิ้มก่อน นี่เอา โอ้โหหมึกสาย ตัวมาไม่เคยทันเลย ลุยฮะ
อ๋อ
อร่อยมากเลยครับ มาไม่เคยทันเลย
ก็อยากจะเล่นซ้ำ
ตรงหัวมันอ่ะ กรุบมาก
เป็นไงเขาลวกกำลังดีไหม
กำลังดีเลยที่รักเอานี่ชิ้นนี้เลยป้อน
ฉันอยากจะกินตรงหนวดก่อนอ๋อนั่นก็หนวด
อร่อยมาก เนาะ อร่อย
มันกรุบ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 เลย มันไม่แข็งเขาลวกนิ่มๆเขาลวกกรุบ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 
อร่อยมาก โคตรอร่อยเลย โอ้โห
ลวกดีมาก
เฮ้ย
แต่จริงๆชอบสุกแบบไหนบอกเขาเพราะเขาจะถามแล้วแหละว่าเอาสุกแค่ไหน
อันนี้นี่มาแล้ว มาเรามาต่อที่หมึก หนวดก็มีหลากหลายสิ่งอย่างมาก
หนวดใหญ่มาก
นี่หนวดโอ้โห อันนี้หนวดกรึบมากเอาไหมป้อนไหมหนวดไหม
เอากินก่อน
โอ้
สรุปฉันจิ้มทะลุไปโดนมือเธอเธอก็ไม่โกรธ
ไม่โกรธครับ ชักกลัวแล้ว เริ่มร้อนๆแล้ว
ดูหนวด เอ้ยที่นี่มีแต่ของฉันชอบจาน
จานครับ
ดีดี
เฮ้ย
ฉันกินพริกเข้าไป
คนรสเลย รสมาก
อร่อยน้ำจิ้มเผ็ดนิดนึง
เอา ร้านนี้เลยมาตำได้นี่ร้าน
เจพัดบ้านโคกซึ่งย่อมาจากโคกสำโรง
ใช่ฮะมาตำได้ในงานนี้อร่อยพิกัดร้านนะตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ปิดที่ร้านนี้เลยครับ
โอปป้าแพ้ความอวบนะคะ
ใช่ชอบไข่หมึกมาก
อวบมาก
ร้านนี้เลยนะฮะร้านชมพูซีฟู้ดไข่ปลาหมึก
ซีฟู้ด
มาขอชิมหน่อยฮะไข่ปลาหมึกเด็ดๆเลยโอ้โหมาเป็นชิ้นๆใหญ่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยดูน้ำจิ้มเขา
นี่คนน้ำจิ้มโชว์ตายแล้ว มาฮะจัดเลย
ดูเลยค่ะ
ดูความจิ้มซีฟู้ดที่อยู่ข้างบน และดูความร้อนของไข่ ควันขึ้นอยู่เลยเนี่ย เค้กก่อน ได้ครับลุยฮะ
งั้นเธอลุยก่อนเลยค่ะ
อร่อยมาก
และสำหรับงานเจดีย์ปากน้ำนะคะจะมีตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนเขาบอกว่า มันจะทยอยกันเปิดเนาะเริ่มเปิดตั้งแต่ 9 โมงยาวไปถึงตี 1ก็ไปเดินกันได้ 12 วัน 12 คืนนะคะแล้วก็มีร้านเด็ดๆเยอะมากร้านแซ่บร้านอร่อยร้านที่มาจากจังหวัดอื่นๆมากมาย
เยอะจริงๆมาตำได้นะงานนี้ไม่ผิดหวังของกินอร่อยเยอะจริงๆตังค์มีเท่าไหร่ก็หมดอย่างนี้ดีกว่ามาตำได้ครับ
ตะลุยตามเราแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วกด subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อนำไปสู่ 800,000 sub นะคะโอป้ามองกล้องผิดตลอดเลย
ใช่ครับฝากด้วยครับ ไปหาเรียบร้อย
อันนี้เป็นแต่งตัวแบบสไตล์สับเปลืออินเป็น
โอ้ ถูกไหม เออ ครับมา
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะแบมแบมน่ารักมาก
แบมแบม
ขอบคุณมากครับ